กราบสวัสดีอาจารย์ที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของเราก็จะมานำเสนอรายงานหัวข้อ จิตวิทยาพัฒนาการวัยสูงอายุ หรือ Developmental Psychology in Elderly ค่ะ สมาชิกของกลุ่มประกอบไปด้วย เลขที่หนึ่ง นางสาวธิดา จินดาวงศ์ เลขที่สอง นางสาวตวงรัตน์ แซ่จง เลขที่สาม นางวาสินีพร สุฤทธิกุล เลขที่สี่ นางพัชรี ยังตรง และเลขที่ห้า นายชิษณุพงศ์ สิงห์อยู่วงศ์ ผู้สูงอายุ หมายถึงผู้ที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้สูงอายุเป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย จิตใจ และสังคมไปในทางที่เสื่อมลง มีบทบาททางสังคมและกิจกรรมในการประกอบอาชีพลดลง เป็นบุคคลที่มากด้วยประสบการณ์ และควรได้รับการยกย่องดูแลจากบุตรหลาน ต่อไปเรามาดูกันนะคะ การแบ่งกลุ่มผู้สูงอายุโดยอัลเฟรด เจ คาห์น เขาแบ่งอย่างไร การแบ่งกลุ่มผู้สูงอายุจากการกำหนดว่าบุคคลที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเป็นผู้สูงอายุนั้น ข้อมูลขององค์การอนามัยโลกโดยอัลเฟรด เจ คาห์น แห่งมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ได้ระบุว่าผู้สูงอายุคือผู้ที่มีอายุระหว่าง หกสิบ ถึง เจ็ดสิบสี่ ปี ผู้ที่อยู่ในวัยชราจะอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุระหว่าง เจ็ดสิบห้า ถึง เก้าสิบ ปี และผู้ที่อยู่ในกลุ่มคนชรามากจะมีอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป การเปลี่ยนแปลงในผู้สูงอายุจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ด้าน นั่นก็คือ หนึ่ง ด้านร่างกาย สอง ด้านอารมณ์ สาม ด้านสังคม และ สี่ ด้านสติปัญญา เราจะมาเริ่มต้นพูดถึงพัฒนาการทางด้านร่างกายก่อนเลยนะคะ สำหรับพัฒนาการทางด้านร่างกาย ในส่วนของผิวหนัง ผิวหนังจะแห้ง บางลง เหี่ยวย่น และหลุดลอกได้ง่าย ในส่วนของผม ผมจะมีสีขาว หรือเรียกว่าผมหงอก เกิดจากรากผมไม่สร้างเม็ดสี ผมจะบางลง และหลุดร่วงง่าย ส่วนของริมฝีปาก ผู้สูงอายุจะมีริมฝีปากแห้ง และลอกแตกง่าย ฟันหลุดหรือหักง่าย เคี้ยวบดอาหารไม่สะดวก ในส่วนของการรับรสหรือว่ารสชาติอาหารก็จะเป็นไปได้ช้าลง การรับกลิ่น การได้กลิ่นต่างๆก็จะลดลงเช่นกัน และในส่วนของการมองเห็น ประสาทสัมผัสในการมองเห็นลดลง โดยเฉพาะในเวลากลางคืน หรือที่ที่มีแสงสว่างน้อย จะหยิบจับของไม่ค่อยถูก เลนตาแข็งขึ้น ความสามารถในการมองเห็นจะลดลง ในส่วนของการรับเสียง ประสาทการรับเสียงเสื่อมลง มีอาการหูตึง ได้ยินระดับเสียงต่ำ ชัดกว่าระดับเสียงสูง ในส่วนของกระดูกและกล้ามเนื้อ จำนวนและเส้นใยของกล้ามเนื้อรวมไปถึงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมีลดลง ในส่วนของหัวใจและหลอดเลือด หลอดเลือดแดงแข็งตัวมีความเสื่อมและยืดหยุ่นน้อยลง บางคนมีไขมันมาก ทำให้ผนังหลอดเลือดหนาตัวมากขึ้น และทำให้เกิดความดันโลหิตสูง ในส่วนของระบบหายใจ เมื่ออายุมากขึ้น ความยืดหยุ่นและความจุของปอดลดลง ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อช่วยให้หายใจลดลง ในส่วนของการย่อยอาหาร ในผู้สูงอายุนั้น กระเพาะอาหารจะมีน้ำย่อยลดลง ลำไส้หย่อนตัว ทำให้มักมีอาการท้องอืด แน่นท้องและท้องผูกได้ ในส่วนของระบบฮอร์โมน ฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงในวัยสูงอายุ อาจทำให้ผู้สูงอายุบางคนเป็นโรคเบาหวาน อ้วนง่าย อุณหภูมิร่างกายลดลง ทำให้ขี้หนาว และในส่วนของต่อมไทรอยด์ ทำงานแปรปรวน อาจทำให้เชื่องช้า หงุดหงิดง่าย กระดูกผุง่าย ต่อมา เรามาดูพัฒนาการทางด้านอารมณ์ของผู้สูงอายุกันนะคะ ว่าเปลี่ยนแปลงทางด้านใดบ้าง พัฒนาการทางด้านอารมณ์ อารมณ์ของผู้สูงอายุยังคงมีอารมณ์รักในบุคคลอันเป็นที่รักโดยเฉพาะสมาชิกในครอบครัว ได้แก่คู่สมรส บุตร หลาน และเมื่อเกิดการสูญเสีย ผู้สูงอายุจะมีความโศกเศร้าอย่างมาก จะมีผลกระทบต่อจิตใจ สุขภาพกาย และพฤติกรรมของผู้สูงอายุค่อนข้างมาก จะมีอารมณ์เหงา ว้าเหว่ บางรายอาจรู้สึกว่าคุณค่าของตนเองลดลง เนื่องจากต้องพึ่งพาบุตรหลานในเรื่องการประกอบกิจวัตรประจำวัน ค่าใช้จ่าย ค่ารักษาพยาบาล รู้สึกว่าตนเองเป็นภาระของคนอื่น มักแสดงอารมณ์หงุดหงิด น้อยใจต่อบุตรหลานได้ ต่อมา เรามาดูกันนะคะ ว่าพัฒนาการทางด้านสังคมของผู้สูงอายุนั้นเป็นอย่างไรบ้าง พัฒนาการทางด้านสังคม ถอดถอนบทบาทจากสังคมภายนอก ด้วยการเกษียณอายุจากการทำงาน ขาดการพบปะกับผู้ร่วมงาน บทบาทสังคม และการได้รับการยกย่องจากบุคคลอื่นในสังคมลดลง เกิดความรู้สึกว่าคุณค่าและศักดิ์ศรีลดน้อยลง เกิดความรู้สึกเหงาและว้าเหว่ ถ้าไม่มีบทบาทใหม่มาทดแทน จะส่งผลให้ความพึงพอใจในชีวิตลดลง รวมทั้งการขาดรายได้ รายได้พิเศษต่างๆก็หมดไป ในขณะที่รายจ่ายเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากต้องมีรายจ่ายเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพที่เสื่อมลงมากขึ้นจากเดิม จึงก่อให้เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจได้ วัฒนธรรมทางตะวันตกที่หลั่งไหลเข้ามา ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลต่อผู้สูงอายุ เช่น การเคารพให้เกียรติผู้สูงวัย เนื่องจากช่องว่างระหว่างวัย ผู้สูงอายุจึงไม่ได้รับการเคารพนับถือเหมือนสมัยก่อน การที่ลูกหลานต้องไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน ทำให้ผู้สูงอายุต้องอยู่โดยลำพัง เกิดความเหงาและความว้าเหว่ ต่อมา เรามาดูพัฒนาการทางด้านสติปัญญากันนะคะ พัฒนาการทางด้านสติปัญญา เมื่อเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ สมองจะฝ่อและมีน้ำหนักลดลง เลือดมาเลี้ยงสมองได้น้อย มีภาวะความดันโลหิตสูง เซลล์ประสาทตายเพิ่มขึ้น และจำนวนเซลล์ลดลงตามอายุ ทำให้สมองเสื่อมหรือถูกทำลายไป โดยเฉพาะส่วนที่เรียกว่า gray matter มักพบอาการความจำเสื่อม โดยเฉพาะความจำในเหตุการณ์ปัจจุบัน หรือ recent memory และความจำเฉพาะหน้า หรือ immediate memory แต่ความจำในอดีต หรือที่เรียกว่า remote memory จะไม่เสียไป ต่อมาจะเป็นทฤษฎีของนักจิตวิทยา ในที่นี้จะกล่าวถึงสองทฤษฎีนะคะ นั่นก็คือ ทฤษฎีพัฒนาการของเพก และทฤษฎีความต้องการของมาสโลว์ค่ะ ทฤษฎีพัฒนาการของเพก หรือว่า Peck's Developmental Theory เชื่อว่าผู้สูงอายุวัยต้น คือผู้ที่อายุ ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ปี และผู้สูงอายุวัยปลาย ก็คือผู้ที่มีอายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไป โดยเพกกล่าวว่าผู้สูงอายุทั้งสองกลุ่มนี้มีความแตกต่างกัน ทั้งลักษณะนิสัย และการปฏิสัมพันธ์ทางด้านจิตวิทยาสังคม ทฤษฎีพัฒนาการของเพก หรือว่า Peck's Developmental Theory จะกล่าวถึงพัฒนาการสามประการ ดังนี้ หนึ่ง ความรู้สึกของผู้สูงอายุขึ้นอยู่กับงานที่ทำอยู่ ผู้สูงอายุจะรู้สึกภาคภูมิใจ และเห็นว่าตนเองมีคุณค่า แต่เมื่อเกษียณอายุแล้ว ความรู้สึกนี้จะลดลง ฉะนั้นบางคนจะสร้างความพึงพอใจต่อไป โดยการหางานอื่นทำแทน ข้อสอง ผู้สูงอายุยอมรับว่าเมื่ออายุมากขึ้น สมรรถภาพของร่างกายเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ ร่างกายมีความแข็งแรงลดลง หากปรับตัวไม่ได้จะเกิดความทุกข์ แต่ในทางตรงข้าม ชีวิตจะมีความสุข ถ้าสามารถยอมรับและปรับความรู้สึกนี้ได้ และ สาม ผู้สูงอายุยอมรับว่าร่างกายต้องเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ ยอมรับเรื่องความตายโดยไม่รู้สึกกลัว ต่อมาก็จะกล่าวถึงทฤษฎีความต้องการของมาสโลว์นะคะ ทฤษฎีความต้องการของมาสโลว์ มาสโลว์กล่าวไว้ว่าแรงจูงใจหรือว่า motivation เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้มนุษย์พัฒนาตนเอง มาสโลว์ได้อธิบายลำดับขั้นความต้องการของมนุษย์ห้าขั้น ซึ่งต้องเป็นไปตามลำดับจากขั้นพื้นฐาน หากไม่ได้รับการตอบสนองความต้องการอย่างเพียงพอ ก็ไม่สามารถบรรลุความต้องการในขั้นถัดไปได้ โดยเรียงลำดับจากความต้องการด้านร่างกาย ความต้องการความปลอดภัย ความต้องการมีส่วนร่วมและเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ความต้องการเกียรติยศ ศักดิ์ศรี และขั้นสุดท้าย คือความต้องการบรรลุสัจจะแห่งตน นั่นก็คือการรู้จักเข้าใจตนเองอย่างแท้จริง สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงขึ้นลงได้ขึ้นอยู่กับความต้องการที่ขาดหรือเต็มแล้ว ตามทฤษฎีความต้องการมนุษย์ วัยผู้สูงอายุควรจะบรรลุความต้องการในขั้นสี่หรือขั้นห้าจึงจะเป็นผู้สูงอายุที่มีความพึงพอใจในชีวิต ข้อสรุปเนื้อหาจากการรายงานในวันนี้สามารถแบ่งออกเป็นสี่ข้อได้ดังนี้นะคะ ข้อหนึ่ง จิตวิทยาพัฒนาการวัยผู้สูงอายุ มีมุมมองที่ใช้อธิบายทั้งทางด้านชีวภาพ สรีรวิทยา จิตใจ และสังคมวัฒนธรรม ข้อสอง ช่วยให้เกิดความเข้าใจวัยผู้สูงอายุ ทั้งการเสื่อมถอยด้านกายภาพ ด้านจิตใจ ได้แก่ บุคลิกภาพ อัตตมโนทัศน์ การคิด การรับรู้ ปริชานปัญญา ความจำ และด้านสังคม ข้อสาม ธรรมชาติผู้สูงอายุมีการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และสังคม ข้อสี่ การนำใช้ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ไม่มีทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งที่จะอธิบายได้ครอบคลุม ต้องใช้พิจารณาร่วมกันในหลายทฤษฎี เนื่องจากเป็นช่วงวัยที่เป็นผลรวมของทุกช่วงวัย มีความซับซ้อน ต้องอาศัยมุมมองจากหลายมิติของหลายทฤษฎีมาอธิบายประกอบกัน การรายงานของเราก็ดำเนินมาจนเกือบจะถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ สมาชิกมีคลิปเสริมซึ่งเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ ที่จะทำให้เพื่อนๆมองเห็นภาพรวม และเข้าใจเนื้อหาของวัยผู้สูงอายุมากขึ้นค่ะ ขอเชิญรับชมร่วมกันได้เลยค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เราเข้าสู่ภาวะสูงวัยแล้ว เริ่มต้นมีคนมาทักเรา เราก็จะรู้แล้วว่าตายแล้วฉันแก่ อันที่สองเรามองหน้าตัวเองในกระจก เราก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่หัวจดเท้านะคะ หรือแม้กระทั่งกำลังวังชาที่มันถดถอยแล้วก็หายไป อันนี้ก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าตายแล้วตอนนี้เราแก่ลงค่ะ เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงจะเริ่มทุกๆอย่างเลยนะคะ ไล่ตั้งแต่หัวนะคะ ศีรษะเราเนี่ยก็จะเริ่มมีเรื่องของผมหงอก สีผมจะเปลี่ยนไป หรือว่าบางคนเนี่ยก็จะเริ่มมีลักษณะของผมร่วงนะคะ หรือว่าหัวล้าน ไล่มาตรงบริเวณใบหน้าผิวจะแห้ง จะมีริ้วรอยง่ายขึ้น ก็จะเริ่มมีตีนกาละ เวลาที่เราเกาหรือเราคันอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มมีรอยง่ายขึ้น ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูก ในทุกๆปีตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีนะคะ กล้ามเนื้อเราจะลดลงประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สิบ ปี เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีการออกกำลังกาย กล้ามเนื้อเราก็จะหายไปเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของกระดูกเองเนี่ยหลังจาก สามสิบ ไปแล้วเนี่ยก็จะไม่มีการเสริมสร้างละ แล้วก็จะค่อยๆคงสภาพมันเอาไว้ หลังจากนั้นก็จะลดลงหลังจากที่เราเข้าสู่วัยทองนะคะ ก็จะนำไปสู่ภาวะที่เราเรียกว่ากระดูกพรุนนะคะ แล้วก็นำไปสู่เรื่องของกระดูกหักในที่สุดค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของน้ำหนักตัวด้วย อย่างที่บอกอะค่ะ เมื่อสักครู่นี้ว่ากล้ามเนื้อเราหายไป กล้ามเนื้อเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่จะทำให้เรามีการเผาผลาญพลังงานที่ดีขึ้น พอเราเข้าสู่วัยชรา กล้ามเนื้อเราหายไป ดังนั้นเนี่ยการเผาผลาญพลังงานเราก็จะลดลง แค่เรากินเท่าเดิมเราก็อ้วนแล้ว ในส่วนของผู้หญิงเนี่ยฮอร์โมนจะลดลงอย่างรวดเร็ว เพราะว่าตอนที่พอเข้าสู่วัยทองปั๊บเนี่ยรังไข่ก็จะหยุดทำงาน พอหยุดทำงานหมายความว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนเราก็จะหายไป พอฮอร์โมนหมดปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการปรับตัวในเรื่องของอารมณ์เนี่ยก็จะเริ่มแย่ลงนะคะ จะหงุดหงิดง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายก็พยายามทำความเข้าใจคนข้างๆนิดนึงนะคะ อาจจะนอนหลับยากขึ้น อาจจะรู้สึกว่ามีอาการร้อนวูบวาบนะคะ อันนี้เป็นผลของเรื่องของฮอร์โมน ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยฮอร์โมนเพศชายก็จะลดลงเหมือนกัน แต่เขาจะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้หายไปซะทีเดียว เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ทั้งหลายของผู้ชายที่จะเข้าสู่วัยทองเนี่ยจะไม่เหมือนผู้หญิง บางคนอาจจะไม่มีอาการเลยก็ได้ ในแง่ของคนคนหนึ่งเนี่ยจากเดิมเนี่ยเคยเป็นหัวหน้าครอบครัว พอเขาเข้าสู่วัยชราใช่ไหมคะ ตอนนี้เขาอาจจะไม่ใช่หัวหน้าครอบครัวละ หัวหน้าครอบครัวอาจจะเปลี่ยนมาอยู่ในรุ่นลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาอาจจะไม่มีอำนาจต่อรองมากเท่ากับตอนที่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัว ไม่ได้รับการยอมรับจากคนทั่วไป ถ้าเราไม่มีการเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าเนี่ยมันก็จะทำให้เขามีปัญหาในเรื่องของการเข้าสังคม เราจะแก่ยังไงดีนะให้เรามีคุณค่าเราจะแก่ยังไงดีนะที่ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีจะไม่มีการบอกว่าโอเคเดี๋ยวไว้สักห้าสิบเดี๋ยวฉันค่อยไปเตรียมตัวตอนนั้นไม่ทันแล้วค่ะเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวสำหรับการยอมรับความแก่จะต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ดูแลตัวเองทั้งสามด้านอารมณ์ที่ดีมองโลกในแง่ดีนะคะเลือกอาหารที่ดีแล้วก็มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ
เราก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของการรายงานแล้วนะคะ ทางสมาชิกหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้จากเนื้อหาการรายงาน และจากวิดีโอคลิปที่ทางสมาชิกนำเสนอ หากเกิดข้อผิดพลาดประการใด สมาชิกก็ต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ